กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับผม Game Thailand นะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Arma 3นะครับเซิร์ฟ Family นะครับผมก็ วันนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับเพิ่งเข้าเกมมาเลย เราว่าจะไป อ่า เราจะไปไหนไหนไปไหนกันดีอะนะ ไปไหนดี เราจะไปหาตำรวจในเมืองนะเราจะไปตรงนี้นะผม car shop เราจะไป car shop ไปหาคนไปทำงานดีกว่าเออ เออวันนี้จะไปหาคนทำงานนะผม ฮัลโหลสวัสดีครับ
หลังเลยหลัง
สวัสดีครับ ทำไมนายจอดรถอย่างเงี้ยนายผมแจ้งตำรวจนะ
แจ้งเลย
จอดไม่ถูกระเบียบปะเนี่ย คนอื่นเขาใช้ตู้ไม่ได้เนี่ยโด
ไม่ได้จอดใครใช้ ผมขวางทาง
เฮ้ยระวังตายระวังตายเพื่อน ใครใครนั่งอยู่บนรถอะ
ไม่ตายไม่ตาย ไม่รู้
เอาที่นี่ไปยิง นายพาเราไปนั่นหน่อยดิเราเราไม่เคยเราพูดเล่นใหม่ครับ
รู้จักอะไร FPS
อืมออกรถมึงเจอกูเนี่ยมึง เอาเอาเอาเต็มที่เลย เอาอีกเออ นายต้องเข้าไปใกล้ๆรถอ่ะมันจะถึงแรงเข้าไปใกล้เลย
ใช่อะไร
มันถึง มันถึงจะยกแรงๆ
ไม่โง่ไม่ได้โง่ไม่ได้โง่
<laughs> ยี่พี่ฉลาดว่ะ
ได้ยังใช้ได้ยัง
ยังยังเลยยังเลยอันนี้อ่ะบางคนติดอยู่เนี่ย บางคนล้อหลังอ่ะ อีกนิดอีกนิดอีกนิดขวาอีกนิด <laughs> ยังเลยเนี่ยนายดูล้อนายขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเห็นใจไอ้คน
<laughs>
ด้วยเห็นใจมันด้วย
ไอ้คนข้างบนอ่ะ
สบายดีไหมต้องการจะลงเปล่า
ก็อยากจะลงนะ
สบายดีไหมต้องการจะลงไหม
ต้องการต้องการ
<laughs>
ไม่ ไม่ขึ้นอีกเป็นขั้นที่สอง
อ๋อออกมาออกไปข้างเฮ้ยระวัง นายนายเนี่ยไปหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อย มันขึ้นรถไม่ได้วะ เอาเล่นอะไรกันเนี่ย นายรถคันนี้รถใครเนี่ย อ๋อ
รถฉันนั่นแหละ
กดตัวไหนยกวะ
ล็อกล็อกล็อกรถ
ขึ้นมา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 
ล็อก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ขึ้นมาเร็วพวกขึ้นมาเร็ว ไปกันไปกันเราไปขนเบียร์กัน
ฮัลโหลแอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
แอนเย็นเย็น ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
อืม
ขึ้นมาขึ้นมาไหมเนี่ย ฮัลโหล <laughs> ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาดิเนี่ยไม่ขึ้นไปแล้วนะ ฮัลโหลบอลบอลบอล บอล บอลบอลอยู่ห้อง วี ไอ พี บอล บอลขึ้นมาบอล บอลบอลขึ้นมา เอาตายเลย ผมไม่ผิดนะครับผม <laughs> เพราะเป็นลมเอง ขโมยรถแม่งเลยสัตว์เป็นไงล่ะมึง <laughs> คนตีนดีชิบหาย เอ้ยมันออกนอก safe zone นี่หว่า ถอยก่อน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  ไปไหนไปไหนไปไหน กูต้องงอมันด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยปลดล็อกรถดิไอ้ทิศกูจะลงไงเนี่ย ปลดล็อกปลดล็อกรถ
ได้ยินลงมาคุยกับ
กูจะลงยังไงก็มึงล็อกรถไว้ไง มึงล็อกรถไว้
ฮะ
มึงล็อกรถไว้ <laughs> มึงอะล็อกรถไว้กูลงไม่ได้
เขาพูดอะไรวะ เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
มึงล็อกรถไว้กูลงไม่ได้
เขาพูดว่าเขาเป็นคนรัก ข้างใน
ปลดล็อกรถเด้
ทางนั้น
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็ตีนไม่ได้สัตว์
พูดคนทางนั้นน่ะพูดคนทางนี้คน
มึงปลดล็อกรถดิทิศ
และทางนี้จะได้ยิน
มึงปลดล็อกรถดิ มึงปลดล็อกรถดิ
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรนะ
ไม่รู้
พูดอะไรอ่ะ
มึงมึงขึ้นมาบนรถขึ้นมา
อะไรนะเขาบอกอะไรนะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่มึงว่า ทำไรอยู่เนี่ย
แหกกระจกด้วย
มึงบอกไอ้หนึ่งบวกหนึ่งที่บอกมันปลดรถดิ
ทำ <laughs>
มึงบอกมันปลดรถดิ
มัน <laughs> มันรู้แต่มันไม่ปลดอีกตาย มัน
มึงไม่ปลดใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันรู้
กูรู้เมื่อยินเสียงกู
<laughs> มันมันได้ยินมันได้ยินชัด
ไอ้บอลรออยู่ห้อง วี ไอ พี แล้วเนี่ย เอา มึงปลดล็อกรถดิ ไอ้สัตว์ ได้ได้เดี๋ยวกูให้คนอื่นงัดกูขี่ออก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  มึงได้ได้มึงกับกูเองนะไอสัตว์ ได้ ที่เห็นตำรวจเขายิงกันแถวไหนวะ ต้องหวังว่าจะมีคนอยู่เบียร์ครับผมถึงเขาจะช่วยเราได้นะผมให้เขาช่วยงัดรถให้หน่อยนะผมแล้วก็ปลดล็อก นายช่วยงัดรถให้หน่อยเดเราไปขโมยรถเข้ามาแม่งเสือกล็อกรถไว้อะงัดรถให้หน่อยเด ฮะ เปิดไม่ได้ไม่ใช่รถเรา นายมีที่งัดไหมเนี่ย เอาอ่ามางัดรถหน่อยเด มีที่งัดรถปะ งัดงัดเลยงัดเลยงัดเลย
ไม่มีที่งัด
อ้าวขับกระบะนายไปซื้อมาหน่อยเดปะไปซื้อด้วยกันเราลงไม่ได้เดเราลงยาก ไปนำเลยนำเลย เอาละครับผมเราได้กระบะคันนี้ครับผมนำแล้วนะครับผม อ๋อมันหายไปไหนแล้ววะ แต่เรารอให้คนนี้เก็บเงินก่อนนะ เราไปซื้อที่งัด
User joined your channel.
ฮัลโหลบอล
โอ้วุฒ
บอลบอลมีที่งัดป่ะน่ะ งัดรถคันนี้หน่อยดิ
งานรถได้ไหมเนี่ย ได้ได้ได้ต้องออกนอก safe zone นะเดี๋ยวผมให้ มันล็อกไว้มันไม่ยอมเปิด
<laughs> เราเนี่ยบอกปลดล็อกสักทีเถอะ แล้วเรางั้นเราไปขายได้ป่ะคันเนี้ย
ขายไม่เป็นเหมือนกันครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมกันให้เดี๋ยวผมกันให้
อยู่ไหนบอลอยู่ไหน
ไปเลยนอก safe zone เลย ผมข้างรถนี่เลย
เอ้ยหนึ่งบวกหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปลดล็อกหรอกนาย เดี๋ยวเราจัดการเอง
ไปนอก safe zone เลย
ไปตรงไหนเดี๋ยวไปเจอกัน บอลอยู่ไหนอ่ะบอลซื้อยังอ่ะ
มามานี่แล้วขับโกคาร์ทมาข้างนี้แล้ว
เออไป ออกเลยออกออกออกรถแรกเขาจะไปแล้ว <laughs> ตาย ไม่สนใจเลย ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ค้าง
เหมือนมีคนซ่อมรถแถวนี้วะ
แป๊บหนึ่งนะค้างค้าง
อ๋อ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 
ค้างค้าง สงสัยต้องรีเกมแล้วเนี่ย
ทำไม กระตุกเหรอ
ค้างเนี่ย ใช่ ตก
มางัดก่อนงัดก่อนแล้วค่อยรี งัดเลยงัดเลย เอองัดเลยเออ
<laughs> งัดเลย พวกมันต้องวิ่งตามมาดูแน่เลยเนี่ย
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว บอลมันมาแล้วเสร็จยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสร็จยังมันมาแล้ว
ใกล้แล้วแปดสิบแล้ว
มันมาแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
เสร็จยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เข้ามาแล้วมา
เอา safe zone เดี๋ยวแชร์ key ให้
เออ
เดี๋ยวแชร์ key ให้
ขโมยน้ำมันด้วยขโมยน้ำมันด้วย
safe zone
แชร์คีมาดิแชร์คีมาดิ แชร์ยังแชร์ยัง
แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้ว
โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวใครตัวมันแล้ว
ละดีคอมมันไม่ไหว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปรถกูแล้ว
ดีคอมเลย
แล้วเจ้าของรถมันยังเป็นเจ้าของรถเหมือนเดิมป่ะนะ
เป็น
อ๋อเหรอ
เราก็มีกุญแจใช่ใช่
<laughs> มันเป็นยังไง ฮะ ฮะ ผมบอกแล้วความความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเว้ย อ้าวเป็นไงเป็นไงอ่ะมันเป็นยังไง เสียงเสียงเสียงเปิดกุญแจไพเราะปะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไหม นายจ่ายเรามารถคันนี้กี่บาทเนี่ย
ฮะอะไรนะ
รถรถรถคันนี้กี่บาท
มัน
เออเราเราขอล้านเดียวแล้วเราจะลงจากรถให้เลย
<laughs>
เราเราขอล้านเดียวแล้วเราเราจะลงจากรถให้เลย
ไม่งั้นไม่งั้นเราเอาไปไประเบิดนะเว้ยไง
อ๋ออะไรนะ
ขอเงินขอเงินล้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะลงจากรถให้เลย บอลมาคุยกับมันดิ มันไม่ได้ยินกวนตีนมันเนี่ย
ไม่อะไม่คุยทำเนียนไว้ทำเนียนไว้
เราอะขอเงินล้านหนึ่งเราจะลงจากรถให้ถ้าเกิดไม่ให้ล้านหนึ่งเราจะรถคันนี้ไปขายหรือว่าไประเบิด
เดี๋ยวลองไปคุยกับมันเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้ย เสียงอะไร โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับรถคันนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้บอมเอาไปเก็บในโรงรถได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องลองเอาไปดูอะลองลอง
เรียบร้อยวิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะเอาละครับท่านผู้ชมครับผมเราก็ได้รถคันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะผม เราจะมาดูภายนอกกันนะครับผมจากที่เราไปฝ่าฟันอุปสรรคมานะครับผม ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับผมรถคันนี้นะครับผม ใครอยากเอาวิธีพี่ไปใช้ก็ได้นะครับผม รอบ๊ายบายแล้วไว้เจอกัน part หน้านะครับผม บ๊ายบาย